ทุกคนครับลูกคนรวยในสายตาคุณเป็นยังไงครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องลูกคนรวยนะฮะอันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าจากประสบการณ์จริงนะครับ ในชีวิตของผมเนี่ยนะผมมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งครับนะเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างสนิทกัน เรียกว่าเรียนหนังสือมาด้วยกันเลยว่างั้นเถอะ ตอนนี้นะฮะลูกของเขาอะนะครับ ก็โตเป็นหนุ่มละนะฮะ ลูกของเขาเนี่ย ตัวเพื่อนผมเนี่ยนะฮะตอนสมัยเรียนอยู่แล้วก็ทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยมันแบบมันติดดินมากนะฮะค่อนข้างแบบประเภทแบบประหยัดมากๆอ่ะนะเวลาเดินไปไหนด้วยกันเนี่ยนะฮะก็จะดูแบบไม่สะดุดตาเหมือนกับเป็นคนทั่วๆไปคนหนึ่งจนกระทั่งเขาประสบความสำเร็จในธุรกิจนะฮะเรียกว่าร่ำรวยขึ้นมานะครับช่วงนั้นเนี่ยเขาก็มีครอบครัวแล้วก็มีลูกนะฮะ ลูกของเขาเนี่ยผมว่าโชคดีนะครับที่เขาให้เรียนเนี่ยโรงเรียนที่ดีแล้วก็ส่งไปเรียนต่างประเทศด้วยนะครับแต่พอจบออกมาเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้มันดูหยิ่งจองหอง <laughs> ขอโทษนะต้องพูดตรงๆแต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อเพื่อนนะผมดูรู้สึกมันค่อนข้างไฮโซไปอ่ะนะจริงๆก็เป็นสิทธิ์ของเขานะที่สามารถจะทำได้นะแต่ผมมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีสัมมาคารวะ แล้วหลายคนนะครับ ในสายตาของคุณนะที่รู้จักลูกคนรวยเป็นยังไงครับนะฮะผมฝากคอมเมนต์ไว้ตอนนี้นะฮะนะหลายคนเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่าตอนที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาเติบโตมาเนี่ยบนความร่ำรวยของพ่อแม่เขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะลืมคิดไปว่านั่นน่ะไม่ใช่เงินของเขา เป็นเงินของพ่อแม่เขา แล้วหลายคนเนี่ยนะฮะก็คิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องเป็นของตัวเองแต่ผมอยากจะบอกนะครับว่า มรดกเนี่ยนะครับมันจะเรียกว่ามรดกต่อเมื่อเจ้าของมรดกไม่อยู่แล้วนะ <laughs> คือตุยไปแล้วว่างั้นเถอะนะยิ่งตุยช้าเท่าไหร่นะเงินนั้นก็จะได้ช้าตามไปด้วยนะแล้วที่สำคัญคือเราคงไม่อยากให้พ่อแม่เราตุยไปถูกไหมนะแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือมรดกเนี่ยนะครับมันสามารถเปลี่ยนพินัยกรรมได้นะ <laughs> เพราะฉะนั้นลูกๆทั้งหลายนะฮะถ้าทำตัวไม่ดีนะฮะหลายคนนะครับก็คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเงินเหล่านั้นก็เป็นของตัวเองนะบางคนเนี่ยก็ไม่รู้จักหานะก็ใช้ชีวิตสนุกสนานไปวันๆนะครับพ่อแม่เนี่ยบางทีก็ค่อนข้างประหยัดนะเพราะเขาสร้างฐานะขึ้นมาแต่ลูกเนี่ยบางคนเนี่ยผลาญเงินนะไม่รู้จักหาเงินว่างั้นเถอะ ดีไม่ดีนะพินัยกรรมถูกเปลี่ยน นะถ้าถูกเปลี่ยนขึ้นมาแล้วอดนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะพูดอีกมุมหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็นลูกคนรวยทั้งหลายเนี่ยนะฮะผมไม่ได้เหมาว่าเป็นแบบนั้นทุกคนนะครับ ถ้าคุณเกิดมาแล้วโชคดีนะฮะเป็นลูกคนรวย หรือลูกคนที่มีฐานะดี คุณต้องใช้โอกาสนั้นแหละครับนะในการที่ได้มีการศึกษาที่ดี และหลายคนก็จบต่างประเทศ จบเมืองนอกว่างั้นเถอะ ใช้โอกาสนั้นเนี่ย ให้ได้เปรียบคนทั่วๆไปในสังคมนะฮะในการเรียนรู้ในการฝึกฝน ในการที่ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งเหมือนคนอื่นๆนะฮะแล้วถ้าเราเนี่ยตั้งใจดีนะครับ เราสามารถที่จะนับต่อจากคุณพ่อคุณแม่เราได้เลยนะฮะอาจจะนับแบบ1,000 2,000 3,000ต่อเลย แทนที่จะมาเริ่ม 5 10 15 20 อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นผมฝากทุกคนไว้นะครับ แล้วไม่ว่าคุณจะเป็นลูกคนรวยระดับไหน คุณพ่อคุณแม่คุณจะเป็นเจ้าสัวหรือเปล่า สิ่งที่คุณควรทำนะครับ ก็คือการที่คุณจะต้องให้เกียรตินะทุกๆคน แล้วไม่ว่าคนรอบข้างคุณเนี่ยนะเขาจะมีฐานะเป็นยังไง สิ่งสำคัญนะครับก็คือเราต้องให้เกียรติต้องมีสัมมาคารวะ แล้วที่สำคัญคือถ้าคุณทำธุรกิจนะครับ ธุรกิจจะเจริญเติบโตได้เนี่ยคุณต้องมี connection ที่ดีนะฮะโดยเฉพาะกับลูกค้าของคุณ กับคู่ค้าของคุณนะฮะแล้วทุกคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจของคุณนะฮะการที่คุณจะแบบอวดเก่งหยิ่งจองหองเนี่ยผมว่ามันจะดับอนาคตของคุณนะครับ วันนี้ผมอาจจะพูดตรงหน่อยนะฮะแต่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะถ้ามีความเห็นเรื่องลูกคนรวยอยากเป็นไหมครับ แล้วอยากเป็นยังไงนะผมฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ